สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้น้องเบล ผู้จัดการนา มาสำรวจแปลงนาเลยมื้อนี้ มาเบิ่งข้าว ใกล้สิได้เกี่ยวยังเพิ่นว่า เป็นฮวงเนาะพี่น้อง ฮวงเต็มๆ เปิดน้ำนี่ให้แห้งจั่งซี้เลย เพิ่มความหอมของข้าวได้ อีกประมาณ 10 วัน น่าจะได้เก็บเกี่ยว ช่วงข้าวพลับพลึง แปลงนาธรรมชาติ สารเคมีบ่มี ปุ๋ยเคมีบ่ได้ใส่ กำกับการดูแลโดยน้องเบล <laughs> ตัวนี้ก็ได้พันธุ์ข้าวก่ำมา ข้าวเหนียว ได้แค่นี้ละปีนี้ สิขยายเอาปีหน้าก็สิได้ประมาณผ่อนหนึ่งดอกปีหน้านี่ ปีนี้ได้สามสี่ต้นนี่ล่ะ ปลูกหญ้าให้งัว ปลูกกันพังนำ แต่ว่าบ่ทันแล้วล่ะ พังเบิดแล้ว นั่นเขียวๆ นั่นก็คืออาหารปลา มื้อนี้ก็ให้ไปแล้วประมาณ 20 กิโล เขียวๆ นั่นล่ะ เขาเอิ้นแหนพั่ว เพิ่นว่า เพิ่นพาเอิ้นแหนพั่ว แหนพั่ว จักว่าหยัง แหนพั่วบ่ เออ แหนพั่ว ก็ให้ปลา ปลากินดีดี บ่ต้องเสียเงินซื้อหัวอาหารเลยพี่น้อง ให้มื้อละ 10 กิโล 20 กิโล ส่ำนี้ปลาก็ใหญ่แล้ว จักหน่อยอีกเดือนกว่าๆ ก็สิจับขายแล้วล่ะพี่น้อง เกี่ยวข้าวแล้วก็สิจับขายแล้วล่ะ มื้อนี้จบการรายงานแค่นี้ครับ สวัสดีครับ